สองร้อยกว่าบาทแล้วครับ ได้ครับ
น่าจะ
สวัสดีครับ วันนี้พามากินของโปรดของดีอย่างหนึ่งของผมครับ อันนี้ผมชอบที่สุดเลยในบรรดาอาหาร จะเป็นอะไรกันมาดูกันครับเนี่ย นี่เลย ปิ้งไก่สวรรค์ครับผม ปิ้งไก่สวรรค์เป็นโครงไก่นั่นแหละ โครงไก่ที่เขาเอามาปิ้งครับ แล้วก็หมัก มันแล้วแต่ร้านนะความอร่อยนะครับ ผมชอบแบบนี้นะครับ เป็นที่แบบว่าไม่ใส่สีเยอะ แต่บางร้านเขาจะใส่สีเยอะมันจะออกแดงๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาลองชิมกันดูครับวันนี้ อันนี้ไม้ละสิบบาทนะครับผม เนี่ยได้มา น่ากินมาก แล้วมีแต่เนื้อนะครับ บางร้านให้แต่โครงนะครับ เราต้องเลือกดีๆ อยู่ที่การหมักด้วยเดี๋ยวลองมาชิมดูครับว่ารสชาติจะเป็นไงเนาะ ชิมดูสักไม้ อ่ะ ขออนุญาตนั่งก่อนนะครับ ลองเลย เอาแบบนี้เลยนะ เอาแบบแซ่บๆเลย อ่ะ ลุยกันครับ อื้อหือ อืม อื้อหือ อร่อยมากครับร้านนี้ ถือว่าหมักได้ผ่านนะครับ หอมเครื่องเทศมาก แล้วดูเนื้อนะครับ เนื้อคือแบบฉ่ำๆเลย ต่อกัน ต่อเลยนะ อืม อืม อย่างดีอ่ะ อย่างดี แบบเนื้อเยอะๆนะไม่ชอบกินหรอก ชอบกินแบบนี้แหละ กินแล้วมันฟินดีมันได้แทะไง ฟีลเหมือนตัวเองเป็นหมาไง นั่งแทะกระดูกเป็น <laughs> โอเค ร้านนี้ถือว่าผ่าน สิบเต็มสิบ